ถึงความศรัทธาในชีวิต ทำให้ผมค้นพบความลับของหัวใจ หรือความเร้นลับของชีวิต ที่ทำให้หัวใจและดวงวิญญาณของผม มันไม่เคย ยอมจำนน มันเป็นความรู้สึก ที่ผมอยากจะถ่ายทอดความจริง ในระดับของ การค้นพบ หรือในระดับของการเข้าถึงให้กับพวกเราทุกคนได้ รู้สึกร่วมกับผม มันเป็นความรู้สึก ที่เกิดขึ้นจากหัวใจ ที่มันเกิดความตระหนักรู้ หัวใจที่ทำให้ดวงวิญญาณของผม มันถูกปลุกขึ้น หรือหัวใจนั่นแหละที่ไปปลุกดวงวิญญาณของผม หรือดวงวิญญาณของผมที่ปลุกให้หัวใจของผม ได้ตื่นรู้ขึ้นมานั่นเอง ความรู้สึก ความรู้สึกมีชีวิต จิตวิญญาณเป็นธาตุรู้อันบริสุทธิ์ ที่เราจะต้องหลอมรวมตัวเราเองกับ ความจริงแท้ ให้เราหลุดพ้นไปจากความรู้สึก ว้าวุ่น ความรู้สึกกดดันความรู้สึก สับสน ชีวิตเป็นของเรา เราเป็นเจ้าของชีวิต เราสัมผัสความรู้สึกทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในหัวใจของเรา เราสัมผัสกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวเรา วันนี้เราแค่เรียนรู้ ที่จะสัมผัสกับหัวใจของเราให้ได้ เราเรียนรู้ที่จะรู้สึกถึงพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ ที่จิตวิญญาณดวงนี้มันกำลังลุกโพลงขึ้น ลุกโชนขึ้น ตื่นขึ้น wake up ขึ้น awakening ขึ้น ซึ่งหมายถึงความรู้สึกตัว รู้สึกถึงชีวิต ที่เต็มไปด้วยความหวัง เจตจำนงที่ไม่เคยยอม พ่ายแพ้ต่อโชคชะตา การมีชีวิต เพื่อจะ หยัดยืน และไม่ยอม ย่อท้อต่อสิ่ง ที่เผชิญอยู่อย่างเด็ดขาด ผมรู้ดีว่าในวันนี้การที่เราต้องจูนตัวเองเพื่อที่จะข้ามวิกฤตของโลก ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ มีเดิมพัน เป็นเดิมพันของความรู้สึก ที่เราจะต้อง สลาย ขั้ว ที่เราต้อง สลัดความขัดเขลาสลัดความ หวั่นไหว สลัด ความรู้สึกหวาดกลัว แล้วมีชีวิตอยู่อย่าง กล้าหาญ ที่จะออกจาก ความอ่อนแอหรือความเปราะบาง เราจะต้องมีความรู้สึกของความแข็งแกร่ง ด้วยตัวเราเองพลังของความแข็งแกร่ง เป็นพลังของการหลอมรวมหัวใจของดวงวิญญาณ เป็นพลังของการหลอมรวมความรู้สึกที่มันเหนือกว่า ที่จะทำให้เราเข้าถึงหัวใจของเรา เข้าถึงความรู้สึกที่มัน ทรงพลังอำนาจ จิตวิญญาณของเรา จะไม่มีวันหลับไหล ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปจิตวิญญาณของเราจะไม่มีวันหลับไหล มันจะตื่นโพล่งขึ้นมันจะลุกโชติช่วงขึ้น มันจะเปล่งประกายรัศมีของมันออกมา มันจะใช้ชีวิตอยู่ ด้วยความรู้สึก ของพลังแห่งความใฝ่ฝัน ของพลังแห่งความศรัทธาในชีวิต ที่ไม่มีวันเหือดแห้ง หรือสาบสูญไปจากหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งวันนี้พวกเราทุกคนเพียงแค่ ประกาศเจตจำนงของเราว่า เราจะไม่มีวัน กลับไปเหมือนเดิมอีกอย่างเด็ดขาด เราจะเริ่มต้นใหม่เราจะเป็นคนใหม่เราจะใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมที่สุดเราจะมีชีวิตอย่างทรงพลังอำนาจที่สุดเราจะใช้ชีวิตอย่างเจ๋งที่สุดและนี่คือตัวของเราณวินาทีนี้ สัมผัสกับหัวใจของเราอีกครั้ง สัมผัสกับดวงวิญญาณของเราอีกครั้ง สัมผัสกับความรู้สึกที่เรารู้แล้วว่าวันนี้ เราจะใช้ชีวิต ให้ยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ เราจะไม่กลับไปใช้ชีวิตอย่างเดิมเหมือนเดิม เพราะเรารู้ว่ามันมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมกว่าเดิมเพราะเรารู้แล้วว่าวันนี้ชีวิตของเราสามารถที่จะใช้ชีวิตได้สุดยอดกว่าเดิม เรารู้แล้วว่าวันนี้ชีวิตของเรามันไม่เหมือนเดิมและเรารู้ว่าชีวิตของเรากำลังได้รับการ ได้รับการวิวัฒน์ ได้รับการ ascension ได้รับการเลื่อนขั้นได้รับการเรียนรู้ได้รับการ บรรลุถึงประสบการณ์แห่งความสุดยอดจากการที่เราเป็นตัวของเราเอง กระบวนการจูนจิต จึงเป็นวิธีการทาง ปรัชญาและวิทยาศาสตร์แห่งชีวิต ว่าด้วยสัจธรรมแห่งความจริง ที่มนุษย์ทุกคนจะต้องบรรลุถึงคุณค่าที่แท้จริงในตัวเอง คุณค่าไม่ได้มีเพียงแค่ การประสบความสำเร็จในอาชีพ ในธุรกิจ ในชีวิตของความ เป็นมนุษย์ เท่านั้น แต่ความสุดยอดของความเป็นมนุษย์สำคัญมาก คือการครอบครอง และเป็นอิสระจากการครอบครอง การเข้าถึงและเป็นอิสระจากการเข้าถึงคือการรับรู้คือการเข้าถึงคือการ น้อมรับ กับความอุดมสมบูรณ์กับความร่ำรวยกับวัตถุธาตุ กับสิ่งต่างๆที่เรียกว่า ความงดงามของชีวิตที่มันเกิดขึ้นจากการที่เราสามารถที่จะจูนตัวเราเองสู่ สภาวะ ที่ล้ำเลิศที่สุด ถึงขนาดนี้เรากำลังเข้าสู่ปฏิบัติการ สุดยอดรหัสลับของการจูนวงจรจิต ที่เรากำลังจูนตัวเราเองกับ พลังอำนาจของจักรวาล ที่ดำรงอยู่ทำให้เกิดคลื่นไฟฟ้าทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก ทำให้เกิด แสงสว่าง ทำให้เกิดดวงอาทิตย์ทำให้เกิดดวงจันทร์ทำให้เกิดดวงดาวดาราบนท้องฟ้าและทำให้เกิด ชีวิต และสิ่งที่เรียกตัวเรามันเองว่ามนุษย์ และนี่คือ การค้นพบประสบการณ์และภารกิจที่สำคัญที่สุดของพวกเราทุกคนบนโลกใบนี้ การค้นพบระบบ จิตสำนึกใหม่ที่ทำให้เรา สัมผัสกับหัวใจ สัมผัสกับความรู้สึก สัมผัสกับจิตวิญญาณ ที่เป็นแก่นแท้ของความเป็นมนุษย์ที่เกิดขึ้นจากหัวใจของเราสัมผัสกับความรู้สึก ที่จิตวิญญาณตรงนี้ มันกำลังเข้าถึงธรรมชาติของตัวมันเอง และทั้งหมดที่ผมกำลัง กล่าวมาข้างต้นนี้ เพื่อจะยืนยันกับพวกเราทุกคนว่า โปรแกรมพิเศษแห่งการตั้งรหัสลับชีวิตนี้ ได้เข้าถึงปฏิบัติการของการต่อวงจรรหัสลับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอพวกเราได้มีโอกาสฝึกฝนและต่อวงจรจิตกับผมในคอร์สหรือว่าการเรียน ในระดับของการจูนจิต ติดต่อกันไปเรื่อยๆอย่างน้อย 20-30 ครั้ง ต่อการต่อวงจรรหัสลับในระบบของการจูนจิตที่เราเรียกว่าการใช้พลัง จักรวาล cosmic frequency สนามแม่เหล็กโลกและสนามพลังจิตใต้สำนึกของเรา หลอมรวมเป็นพลังแห่งความสำเร็จและตั้งรหัสลับของชีวิตที่เราสามารถค้นพบพลังอำนาจของชีวิตที่เต็มไปด้วยความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวและทรงพลังจนทำให้เราสามารถดึงดูดความสำเร็จ เข้ามาสู่ชีวิตของเรา ได้อย่างแท้จริง ซึ่งทั้งหมดนี้ คือโปรแกรมพิเศษ ที่ผมกำลัง ถ่ายทอด สัญญาณและรหัสลับให้กับพวกเราทุกคน ที่ผมกำลังรู้สึก ถึงการเข้าถึงชีวิต ถึงการเข้าถึงตัวเอง ถึงการประจักษ์แจ้งในความเป็นมนุษย์ ที่เกิดขึ้นจากการ ซึมซับและรับรู้กับพลังอำนาจของชีวิตเรา ระบบปฏิบัติการที่พวกเรากำลังต่อวงจรขนาดนี้ ถูก เข้ารหัส พลังแห่งความสำเร็จถูกเข้ารหัสชีวิตที่สุดยอดถูกเข้ารหัสความเป็นอัจฉริยะและความล้ำเลิศใน ชีวิตไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเราแค่เปิดรหัสของตัวเอง เพื่อรับประสบการณ์การเชื่อมต่อของจิตใต้สำนึกโดยพร้อมเพรียงกัน เพื่อเข้าถึงความรู้สึก ของความตื่นรู้ของความเบิกบานของความ ทรงพลังที่เราเรียกว่าปิ๊งแวบ ของความปราดเปรื่องทางจิต ของความรู้สึกว่าชีวิตของเรากำลังเข้าถึง ประสบการณ์ที่สุดยอดที่สุดด้วยตัวเราเองแล้ว นี่คือกระบวนการของการตั้งรหัสลับชีวิตจิตใต้สำนึก ที่ ถูกเข้ารหัสของความสำเร็จและสุดยอดของรหัสของความ เป็นมนุษย์ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอให้เรา ค้นพบประสบการณ์แห่งการตั้งรหัสลับนี้ด้วยตัวเอง ซึ่งผมพร้อมแล้วครับที่จะเป็นโค้ช และเป็นครู และเป็นครูให้กับพวกเราทุกคน ด้วยความรักจากหัวใจ สวัสดีครับ